โอเค สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณก็อยู่กับ bmkung gamer tv นะก็ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะสำหรับ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่คลิปครับ เสียงผมเนี่ยไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่า ไอตอนที่เคยอัดคลิปเนี่ยคือมันไม่ค่อยมีอะไรจะพูดครับผม ซึ่งวันนี้ครับ ผมจะมาสอนวิธีการเก็บเงินยังไงให้ได้เยอะๆนะฮะ ซึ่งวิธีการนั้นก็คือตีคริสตัลนะฮะ ซึ่งตีคริสตัลธรรมดาไปครับ แต่ว่า ผมมีวิธีดึง ซึ่งหลายๆคนคิดว่าคงจะรู้กันแล้วนะฮะ ว่าวิธีอะไร หรือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะสำหรับผู้เล่นเก่าๆนะ คงจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะแบบรู้กันดีเลยนะ ซึ่ง อ๋อไออาร์เซข้างหลังผมเนี่ยคือไม่ต้องตกใจนะฮะ ซึ่ง คือผมปั้นมันไว้แล้วล่ะครับ แต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะเนี่ย ยังปั้นไม่สุดเลย ดูค่า status ดิ โคตรน้อย โอเคนะฮะ ซึ่ง วันนี้เราจะมา สอนวิธีการทำ ยังไงให้ตีคริสตัลได้เยอะๆนะฮะ โอเค เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นครับผม ซึ่งที่เซิร์ฟไทยเนี่ยคงจะปรับเปลี่ยนกันแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นหน้าอย่างนี้เหมือนของเซิร์ฟนอกแล้วก็เซิร์ฟจีนแล้วนะฮะ เซิร์ฟจีนผมไม่รู้เป็นไงแต่คงเป็นอย่างนี้แหละ ซึ่ง เข้าไปที่ตีคริสตัลครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้คือเราอยู่ในวันจันทร์นะฮะ ซึ่งวันจันทร์ตอนนี้นะ ก็คือ จะเป็นธาตุน้ำแข็งกับมังกรนะ ซึ่ง นี่ธาตุที่สามารถโจมตีได้คือมี fighting หิน เหล็ก แล้วก็มังกรนะ fairy นะ ซึ่งทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมนี้ครับ เนี่ยไอปลาหน้าโง่ฟรีบาสนะฮะ ซึ่งถามว่าทำไมผมเอาฟรีบาสมาว่าทำไม และทำไมผมไม่เอา อาเซอุสมาตีนะฮะ ซึ่งการที่ผมเอาอาเซอุสมาตีเนี่ยมันจะทำให้ได้น้อยนะฮะ ซึ่งมันทำให้เดี๋ยวเสียงมันดังเกิน ซึ่งมันจะทำให้มันได้น้อยนะ เงินมันจะได้น้อยนะ ซึ่งวิธีการก็คือ ให้เราหาตัวที่ speed น้อยที่สุดในทีมนะ ซึ่งของผมอย่างก็คือฟรีบาสเนี้ย ฟรีบาสน้อยสุดนะฮะ เนี่ยฮะ speed 1206 นะฮะ ซึ่งถ้าผมใช้นี้ครับ speed มันจะไม่ไล่เลี่ยกันนะ เพราะตัวอาร์เซนนี่ speed 2,000เลยนะ ซึ่งมีอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าคงจะช้ามากนะฮะ เฮ้ยกอนเบผมปั้นไปแล้วนี่หว่า โอ้โห 3,600ไม่ช้าไม่เร็วก็แปลกอะ แล้วนี่ครับไอตัวนี้ฮะ speed 2,000เหมือนกันครับผม 2,096 นะฮะ ซึ่งถามว่าน้อยไหมก็น้อยสุดในทีมนะตอนนั้น แต่ว่าผมตอนที่ผมใช้ตัว อะไรวะมันลืมชื่อ มันมีกาลากาลาคาราคาราลืมชื่อวะ ไม่รู้อะแต่ผม ว่าไอตัวนี้มันช้าสุดไงแต่ผมไม่ได้ดูตัวนี้นะซึ่งตัวนี้ที่ผมได้มาคือได้จากการ login นะซึ่งผมมีแล้วนะฮะเป็น มิโลคารอสเรียบร้อยฮะโอเคมาเข้าวิธีการกันเลยครับซึ่งเราไม่ต้องยุ่งอะไรกับตัวนี้นะฮะ อันนี้โอ้ยมันเพิ่ม speed โอเค อันนี้เพิ่มพลังโจมตีเอา HP ว่ะ เราล็อก defense ไว้ก็ได้นะแต่ห้ามไปเพิ่ม speed มันนะ เอ้ยโอ้โหรู้แล้วทำไม นี่ครับ นี่เห็นไหม relax นะฮะเห็นไหมตรง skill ตรงเนี้ยมันบวก P defense 10% แล้วลบ speed 10% โอ้โหสุดยอด เนี่ยเพื่อนรักไปเริ่มครับ ซึ่งวิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่โจมตีนะ ขอให้ครั้งเดียวได้นะซึ่งก็คือถ้าเราเข้าไปที่โจมตีเห็นไหมฮะตรงมาข้างซ้ายตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ตรงแถบโจมตีตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะมีเซเลบี้เนี่ย มีเซเลบี้มีอะไรตรงนี้มีอาร์เอ้ยมีเตียวก้าอะไรตรงนี้นะฮะ ก็คือ เราจะยังตีไม่ได้นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คือไอตัวฟรีบาสเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะเราต้องให้ฟรีบาสมาอยู่ตรง3แถบข้างล่างของโจมตีเรานะมันถึงจะได้เปรียบนะทำให้เราทำการนะครับออกเข้าใหม่นะฮะผม โอเค ออกเข้าใหม่จนเรื่อยๆนะฮะ แล้วจะสังเกตแถบโจมตีนะฮะว่า มันอยู่ซ้อนกัน3ตัวหรือยังให้เอาแถบโจมตีของคริสตัลเนี่ยไว้ข้างบนสุดเลยนะบนสุดของ list เลยนะฮะ โอเคดูครับลุ้นไม่ได้ครับผมซีบาร์ยังอยู่ข้างบนสุดอยู่ครับ ให้เราทำการออกเข้าใหม่เรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะได้นะครับผม โอ้โห5 นาทีละอธิบายอะไรเยอะเกิน <coughs>
Watch me reign.
เลยเห็นไหมครับเห็นไหมคริสตัลอยู่ข้างบนสุดแล้วเนี่ยเห็นไหมคริสตัลอยู่ตรงนี้แล้วนะ ฟรีบาร์เราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะโอเคเนี่ยเห็นไหมลิสมันจะเรียงกันสักมา3ตัวนะฮะซึ่งอ่ะเริ่มเลยครับ กดไปเลยเรา buff เป็น Nature Gift ก่อนฮะแล้วค่อยเพิ่ม damage นะฮะ แล้วยิงเรื่อยๆนะเห็นไหมครับมันจะสวิตช์กันอยู่2ตรงนี้นะ ให้เราทำการตีไปเรื่อยๆเลยครับเห็นไหมเริ่มเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวฟรีบาร์มันก็จะย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับ เห็นไหมเซเลบี้เราก็จะมาขั้นกลางนี้แทนและให้เรา buff Nature Gift ไปเลยครับ buff โจมตี คือเปิด skill ของเซเลบี้ให้หมดครับผมมีอะไรเปิดให้หมดเลยเซเลบี้ เดี๋ยวใกล้เดี๋ยวผมใช้ไอ้นี่เจาะเอาฮะ ulti เจาะ เห็นไหมขึ้นมา3 ล้านละ แล้วก็กดตีไปเรื่อยๆเลยครับ แต่อย่าเพิ่งกดตีไปเรื่อยๆมากนะเดี๋ยวเราจะดู skill ของเซเลบี้ไม่ทันนะ อ่ะกดตีได้ครั้งหนึ่งโอเค ของเซเลบี้เตรียม buff เลยครับ Buff ปุ๊บ ulti skill ก่อน skill แรกก่อนฮะ แล้วก็เปิด ulti ไป เปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่รู้นะครับว่า ulti มันเอาไว้ทำอะไรแต่ก็ใช้ไปใช้ไปเถอะ มันให้มาละอ่ะเปิด ulti ซ้ำ เหลือกี่รอบอะ3 รอบเหมือนเดิมตอนแรกเหลือไอ้นี่ครับ เหลือกี่รอบอะลืม ไม่รู้ เห็นไหมครับ7 ล้านเอ้ย700,000แล้วฮะ700,000 7 ล้าน หู7 ล้านเอ้ย8 ล้านแล้วว่ะ ทุบไม้ ไม่ใช่ทุบดิมันเป็นท่าสั่นตัวนะฮะ ใช้ไปสักหน่อยก็ได้อ่ะ ฟืบยิงเข้าไปครับผม buff Nether Gift buff damage ครับผมยิงครับ ล้านขึ้นละ ยิงอีกครับ มันย้ายขึ้นไปข้างบนละ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราทำการยิงไปเลยครับผม โอเคซึ่งอันนี้ก็โจมตีไปครับเพราะว่ามันไม่ได้โจมตีแล้วเห็นไหมครับแค่นี้เราก็ได้เงินมาโคตรเยอะเลยนะฮะ ได้มาตั้ง14 ล้านเนี่ยใช่ปะวะ ส่วนเดี๋ยวโอ้ได้มาตั้งโอ้ละ ล้านสี่ล้าน1,400,000นะ ซึ่งโคตรเยอะเลยนะแล้วก็แต้มเรานะโอ้โห 11,660,530นะฮะโอ้โหโคตรแรงครับ ของจริงครับผม โอ้โหใช้เวลา9 นาทีอะทำไมแม่งนานขนาดนี้วะ โอเค แค่นี้ก็ทำการเสร็จเรียบร้อยฮะนี่ครับ แต้มที่เราตีไว้นะ2 ล้าน20 ล้านเลยนะฮะ ขอบอกเลยของจริงครับผม ใช้ได้นะ เอาไปใช้ได้นะ จำกดไว้ด้วยนะ ranking นะ ของอันนี้ ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ตีครั้งเดียว ตีครั้งเดียวผมได้อยู่ล่างๆเลยเนี่ย20นะฮะ อันนี้มันใช้ทีมอะไรวะ ไม่รู้ช่างมันก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผม ก็เอาไว้เจอกันต่อไปกับคลิปของอาร์ซิอุสนะฮะ ซึ่งผมดองไว้โคตรนานเลยนะ โห เอาง่ายๆได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับ ใช่ อาทิตย์ที่แล้ว ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ